ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในเรื่องของการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในส่วนមេរៀន 69 ចម្រៀង เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับ សារិកាកែវ សារិកាកែវអើយ ស៊ីអីកងកង ហៃសារិយ៉ាង ស៊ីផ្លែដំបង ប្រចឹកគ្នាលេង អើយកែវកែវអើយ ស្លាបវាចក្បាច់ មាត់វាធ្វើភ្លេង ហៃសារិយ៉ាង ប្រចឹកគ្នាលេង លើមែកព្រឹក្សា អើយកែវកែវអើយ ครับ ก็รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คำว่าចម្រៀងเนี่ย มันมาจากคำว่าเจรียงนะครับ เจรียงนี่แปลว่าร้องเพลงนะ ចម្រៀងคือเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็คำว่าเพลง โพเชิงโล สระเอ ง นะครับ ចម្រៀងนี่คือเสียงร้องคนเนี่ย เพลงเนี่ย ถ้าพูดถึงเพลงในที่มาจากภาษาเขมรนะ คำว่าเพลงหมายถึงดนตรีบรรเลงเฉยๆนะครับ มันต้องมีចម្រៀងด้วยนะครับ ถึงจะมีเสียงคนประกอบนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงสาริกาแก้วนะครับ สาริกาแก้วก็อาจจะแปลว่านกแก้วนะครับ ซึ่งเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เด็กเขมรจะร้องได้ทุกคน เพราะมันใช้ประกอบการเรียนและเป็นเพลงแรกๆที่นักเรียนเรียนนะครับ ถ้าในภาษาไทยก็ความนิยมมันก็ประมาณเพลงลอยกระทงที่ทุกคนจะต้องร้องได้นะครับ ข้างบนก็เป็นโน้ตนะครับ แต่ว่ามาดูเนื้อข้างล่างเลยนะครับ សារិកាកែវអើយ นกแก้วเอยนะครับ ស៊ីអីកងកងนะครับ ស៊ីก็คือกินนะ ใช้กับสัตว์นะ แต่ว่าที่สุรินทร์เราเนี่ย ស៊ីก็ใช้กับคนได้เป็นปกตินะ แต่ว่าเขมรกลางเขาใช้ស៊ីกับสัตว์ ស៊ីก็คือกินนะครับ អីកងកងก็กินอะไรนะครับ กองกองคือเสียงที่ดังกองกองกองนะครับ แปลว่านกมันจิกอะไรสักอย่างนะครับ ហៃសារិយ៉ាង อันนี้เป็นแค่อะไรครับ เสียงร้องสร้อยหรืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้มีความหมายนะครับ และคำว่าสตวนเนี่ยแปลว่าซ้ำนะครับ หมายถึงว่าเขาจะร้องท่อนนี้ซ้ำนะครับ ស៊ីផ្លែដំបងนะครับ ស៊ីផ្លែដំបង กินผล ដំបងนี่เป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมันกินผลของต้นដំបងนะครับ ប្រចឹកគ្នាលេងนะครับ ប្រចឹកគ្នាលេងก็คือ ប្រចឹកก็คือการจิกกันนะครับ គ្នា គ្នាคือพวกเดียวกัน លេងก็คือเล่นนะครับ คือจิกกันเล่น អើយកែវកែវអើយ อันนี้ก็เป็นแค่เสียงคำสร้อยเฉยๆนะครับ ถัดมาครับ ស្លាបវាចក្បាច់นะครับ ปีกมันนะครับ ចក្បាច់ก็คือมีรอย กระบัดก็คือมีลวดลาย จักก็คือมีการสักลวดลายนะครับ แต่อันนี้เขาเปรียบเทียบว่า ขนของมันเนี่ยมีรอยมีลวดลายนะครับ មាត់វាធ្វើភ្លេងนะครับ ปากมันทำเสียงเพลงนะครับ ก็คือเสียงร้องนะครับ ហើយសារយ៉ាង อันนี้ไม่ต้องแปล ប្រចឹកគ្នាលេង คือจิกกันเล่น លើមែកព្រឹក្សាนะครับ บน មែកก็คือกิ่ง ព្រឹក្សាคือพฤกษา ซึ่งแปลว่าต้นไม้นะครับ ก็คือบนกิ่งไม้ អើយកែវកែវអើយนะครับ ก็เอยแก้วแก้วเอยก็เป็นแค่คำสร้อยนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าอยากฟังเพลงนี้นะครับ ก็สามารถใช้คำนี้นะครับ เสิร์ชหาฟังได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะเป็นเพลงที่ร้องไปร้องมา จริงๆ มันก็จะมีบทที่ 3 บทที่ 4 แล้วก็คนร้องเนี่ยก็จะเติม คือมันจะมีโครงสร้างเพลงประมาณเนี้ย แล้วก็คนร้องก็จะด้นสด ใช้ในการจีบสาวก็ได้ ใช้ในการทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าหาคำหรือหาจังหวะนะให้มาลงกับคำคำนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ร้องไปมันก็จะมีสร้อยហើយសារយ៉ាង สร้อยเฮยแก้วแก้วเอยนะครับ มันลักษณะเป็นเพลงเหมือนเพลงพื้นบ้านเรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่เรามาเรียนเนี่ยมันเป็นคล้ายๆ กับเป็นแม่บทหรือเป็นบทแรกนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกนักเพลงหรือพวกคนที่จะเรียงพวกนี้เขาก็จะด้นจีบสาว ด้นกระแนะกระแหนกันอะไรก็ว่าไปนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។